ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม Clash of Clans นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สูตรโกเลมแม่มดนะครับผมแล้วก็จะมีขวาน8นะครับผมยักษ์1คนเถื่อน1นะครับผมส่วนน้ำยาก็จะเป็น เขย่า4แช่5แล้วก็เร่ง1นะครับผมส่วนตัวฮีโร่ก็จะนำชุด standard ของ King นะครับผม โอเคแล้วก็ Queen ก็เป็นชุด standard เหมือนกันนะครับผมโอเคปูก็จะเป็นคัมภีร์แล้วก็ ลูกไฟนะครับผมโอเคส่วนตัวใน clan เราก็จะเอาขวานคนเถื่อนแล้วก็ขอ น้ำแช่ไปนะครับ2ขวดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา จะตีไงให้ได้3ดาวเดี๋ยวเรามารับชมกันนะผมโอเคเดี๋ยวเราก็เลือกบ้านก่อนนะฮะ โอเคเรา ก็ ดูก่อนนะครับผมโอเคทีนี้บ้านเบล12ก็ไม่ได้ตันนะครับ โอเคก็ ดูตัวใน clan ก่อนอันดับแรกเราก็เช็คตัวใน clan นะว่าตัวใน clan มีไหม ก็ถ้าเกิดเราหลักการเราจะมาตีซ้ำเพื่อนนะครับเราควรจะดูตัวใน clan ก่อนว่า ตัวใน clan ของเขาเนี่ยเป็นอะไรอ๋อโอเคก็จะเป็นบอลลูนแล้วก็จะเป็น นักขี่มังกรนะครับผมโอเคแค่นี้เราก็รู้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไป เตรียมตัวนะขอส่องอีกสักทีนึง นะครับผมโอเค ว่าเราควรจะเข้าตรงไหนนะครับผมโอเค ลองดูมี queen king อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคถ้าเกิดเรามาตีซ้ำเพื่อนเพราะว่าเราต้องการเก็บ3ดาวนะเราต้องโฟกัส ในการเข้าที่แม่นยำนะครับผม เหมือนผมจะต้องเขย่าตรงทางด้านขวานะ ถ้าจาก ความรู้สึกนะครับผม โอเคไป เราตี ซ้ำเพื่อเก็บ3ดาวนะ ก็จะเป็นสูตรนี้เลยนะครับที่พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้โอเค let's go โอเคก็เขย่าตรง ทางด้านขวานะผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าตรงทางด้าน ขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับผมโอเคลงโกเลมแล้วก็หว่านแม่มดไป สูตร ชุดแม่มดเนี่ยจะชอบเสาลาวาเส้นเดียวนะครับผม โอเคลงคิงควีนไป ปู่นะครับผมแล้วก็เราก็หว่านแม่มดตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเมนี้เราก็คาดหวังให้เขาเจาะเข้าไปแล้วเพื่อเอานกด้วยนะ ตอนนี้ฮีโร่ของเราก็ไหลไปตรงทางด้านซ้ายหมดเลย โอเคกดเร่งเข้าไปตรงกลางนะครับผม ตัวพวก บอลลูนมาแล้วนะผม โดนลูกไฟไป ตอนนี้แม่มดก็ยิงนกแล้วนะโอเคยิงนกแตกแล้วนะผม คิงโดนจับด้วยเสาลาวานะผมตอนนี้เราก็กด ulti จริงๆเราควร ถ้าเกิดเราเอาชุด standard มานะเราควร กด ulti ตั้งแต่ก่อนที่เสาลาวาจะจับนะครับผมเพราะว่าถ้าเสาลาวาจับเส้นเดียวเนี่ยถ้าเรากด ulti ของพวก คิงควีนเงี้ยเสาลาวาก็จะไปจับพวก หุ่นเชิดมากกว่านะครับผมพวกตัวที่ออกมานะฮะแต่เมื่อกี้นี้ผมก็โดนจับก่อนที่จะกด ulti แต่ก็ไม่เป็นไรนะ จังหวะป้อมเขาก็ไม่ได้แข็งแรง มากนะครับผม อันนี้ก็ได้3ดาวแบบชิวๆนะสำหรับการตีวอลเก็บดาว ให้เพื่อนนะครับผม โอเคก็ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสูตร แม่มดนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับบ้านเวล12นะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ